สงครามเวหา ปฏิบัติการทุกอย่างใช้เวลาเป็นวินาที เมื่อมิกสิบเจ็ดผู้ด้อยสมรรถนะหาญสู้ F สี่ แฟนทอม ความย่อยยับจึงอุบัติ F สี่ ปีศาจเวหา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สิบ ก่อนซันนี่ซีโร่วันทำการปรับตัวเพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ และหลังจากวิทยุตรวจสอบพิกัดมิกที่ขึ้นจากสนามบินเกียร์เลมแล้วทราบว่าทางทิศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ระยะ สิบห้า กิโลเมตร จากจุดอ้างบลูด็อกหมายเลขหนึ่ง เครื่องบินข้าศึกจำนวน สี่ เครื่องกำลังบินเกาะฝูงด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง บนความสูง สองพันห้าร้อย ฟุต พร้อมกับสอบถามเหตุผลเพิ่มเติม จนทราบสาเหตุของการบินต่ำนั้นก็เพื่อหลบหลีกเรดาร์และความเร็วน้อยระดับนี้บ่งบอกชัดเจนว่าข้าศึกคือมิกสิบเจ็ด เครื่องขับไล่โจมตีแบบที่นั่งเดี่ยวนั่นเอง แฟนทอมอัลฟาคำรามออกมาด้วยความลำพองในฝีมือความสามารถทั้งตัวนักบินและสมรรถนะของเครื่องเจ็ตที่เทียบชั้นกันไม่ติด อีกทั้งให้คำมั่นสัญญาอย่างแน่วแน่ว่า ขอเวลาสองนาทีก่อนซันนี่ on target ปีศาจเวหาต้องสอยไอ้มิกอย่างน้อยหนึ่งเครื่องลงนรกให้จงได้ ถ้อยความทุกคำพูดถูกออกอากาศไปตามข่ายวิทยุความถี่เดียวกันของซันนี่เบิร์นมิชชั่นจนได้ยินและเข้าใจกันทั่ว ลูกฝูง F สี่ Phantom ก็พลอยคึกคะนองไปด้วย เรียงลำดับกันบนแนวทิศบิน บ่ายหัวออกสายตามลำหน้า จับจ้องจอเรดาร์ ระวังระยะต่อ สามร้อยถึงห้าร้อย หลาอย่างแน่วแน่ เวลาสองนาทีนับว่ามากพอสำหรับปฏิบัติการบนอากาศ นักบินยังพอมีเวลาคุยกันทางวิทยุได้ เมื่อลูกฝูงแฟนทอมบางคนมีข้อสงสัยจึงต้องถาม อัลฟาแน่ใจนะว่าเพื่อนเราคือมิกสิบเจ็ด เอ็งมีอะไรสงสัยว่าชาลี สงสัยสิอัลฟาสงสัยมากด้วย ก็หลุดออกมาสักทีสิว่าความสงสัยของเองนะเวลามีน้อยเว้ย ทั้งผู้บังคับฝูงทั้งลูกฝูง ต่างปากพูด แต่ตาต้องคอยจ้องมองจอเรดาร์ ประสาทสมองแยกภาคทำงาน ตรวจภาพสัญญาณตำแหน่งทีมแฟนทอม ทีมซันนี่ ทีมทันเดอร์ ให้รู้ว่าขณะนี้ใครอยู่ตำแหน่งไหน การอ่านระยะเป็นไปโดยสัญชาตญาณมากกว่าการตั้งใจอ่านอย่างจริงจัง ควบคู่กับการอ่านเกจวัดความเร็ว ความสูง เข็มทิศหมายแนว และระดับมุมเครื่องกระทำกับพื้นระนาบของผิวโลก ผู้บังคับฝูงนอกจากคอยคิดแผนการเข้า scramble แล้ว ยังต้องเตรียมคำตอบแก้ข้อสงสัยให้ลูกฝูงอีกต่างหาก กระแทกเสียงใส่ลูกน้องค่อนข้างแรง แฟนทอมชาลีเข้าใจจึงสวนคำพูดทันที ก็มิกสิบเจ็ดมันบินได้ซะที่ไหนเล่า ตอนนี้มันยังมืดอยู่นะ ใช่ ข้อนี้ไม่เถียง ถ้าไม่เถียงก็แสดงว่าต้องไม่ใช่มิกสิบเจ็ดต้องเป็นมิกสิบเก้าไม่ใช่ ไอ้พวกนี้เป็นมิกสิบเจ็ดตอนนี้มันยังมืดก็จริง แต่เดี๋ยวก็สว่าง มืดแค่ไหนกลางคืนยังไงอะแต่ถ้าบินในสนามฝึกของตัวเอง ใครก็บินได้จริงไหมไม่จริง ผมไม่อยากเชื่อ เพราะการบินคราวนี้มันไม่ใช่การบินฝึก มันเป็นการบินรบที่ต้องเจอของจริง บินธรรมดาธรรมดาอาจไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยพิเศษ แต่อาวุธยังไงมันก็ต้องใช้ ก็เพราะอาวุธต้องใช้เครื่องช่วยพิเศษนะเดเพื่อเราถึงพยายามบินถ่วงเวลารอให้แสงสว่างขึ้นมาก่อน ถ่วงเวลายังไงอัลฟาอุบะเอ็งนี่โง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่เนี่ยไอการที่มันบินลงใต้ไปเรื่อยๆแล้วก็บินต่ำๆนี่แหละเป็นการยืดเวลายืดเวลาวู้ไม่น่าเป็นไปได้ไม่เป็นไรช่างหัวมันยืดเวลาบินได้แต่ยืดเวลาตายไม่ออกหรอกอีกหนึ่งนาทีความตายจะไปเยือนพวกมันโอเคยืดเป็นยืดไม่ยืดเป็นไม่ยืดว่ากันเลยดีกว่าดูเหมือนซันนี่เริ่มงานแล้วนะเวลแฟนทอมเอโคกอล์ฟฟ็อกทอดแยกไปซ้ายที่เหลือตามมาขวา เวลามีน้อยเพียงหนึ่งนาทีนักบินทั้งฝูงก็สามารถเข้าใจหรือหายเคลือบแคลงปัญหาต่างๆได้ความผิดความถูกไม่จำเป็นต้องแจกแจงรายละเอียดของจริงข้างหน้ากับผลการปฏิบัติหลังเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อลงสู่พื้น airbase เรียบร้อยแล้วจะเป็นเครื่องพิสูจน์ นาวาอากาศเอกเออร์ลิงแฟนทอมอัลฟาตัดสินใจเด็ดขาดสำหรับการปฏิบัติในห้วงเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนถึงบริเวณเป้าหมายตรวจสอบระยะความสูงจากเกจวัดแล้วอ่านในใจ สองหมื่นสวยจริงๆ บ่นคนเดียวแต่ได้ยินไปทั่วทั้งข่ายลูกฝูงหัวเราะหึ่ๆในลำคอเห็นด้วยกับสถานการณ์ยามนี้แล้วแยกฝูงตามคำสั่งออกซ้ายสามเครื่องตามผู้บังคับฝูงไปสามเครื่องเสียงจากสถานีควบคุมลอยฟ้าดังมาอีกครั้ง แฟนทอมชัชมาทูยังจับคลื่นข้าศึกของคุณไม่ได้ระยะสูงไม่พอใช่ไหมไม่ใช่ไม่พออย่างเดียวนะไม่มีเอาเลยแหละโอเคปัญหาเก่าๆเดี๋ยวผมจัดการเอง ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ scramble เข้าไปมากเท่าใดนักบินยิ่งจำเป็นต้องมีคำพูดติดต่อกับหน่วยควบคุมหน่วยสนับสนุนหรือระหว่างกันเองในฝูงให้มากขึ้นเท่านั้นเพราะในพื้นที่ scramble นั้นวินาทีใดวินาทีหนึ่งอาจเป็นจุดจบหรือวาระสุดท้ายของนักบินได้หากมีมาตรการตอบโต้ขัดขวางหรือสกัดกั้นอย่างได้ผลจากฝ่ายตรงข้ามเกิดขึ้นเมื่อมีการสูญเสียย่อมถือเป็นหน้าที่ของหน่วย Rescue ที่จะต้องเข้าไปกู้ภัยให้ความช่วยเหลือนักบินหรือพิสูจน์ทราบตามคำสั่ง บรรดาคำพูดทางวิทยุทั้งหมดนอกจากเป็นการรายงานสภาพทั่วไปให้หน่วยต่างๆทราบแล้วนั้นมันยังถูกบันทึกไว้ในกล่องดำอีกด้วยครั้นเมื่อเครื่องบินตกหน่วย Rescue สามารถทราบพิกัดจากเรดาร์ควบคุมและทราบสาเหตุการตกจากถ้อยคำในกล่องดำนั่นเอง จากสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่มีวี่แววหรือสิ่งบอกเหตุใดๆส่อให้เห็นถึงความขัดข้องทางเครื่องยนต์แม้แต่น้อยดังนั้นหากมีการตกของเครื่องย่อมหมายถึงการกระทำของฝ่ายข้าศึกโดยแท้ ผู้บังคับฝูงตรวจพบสัญญาณคลื่นขนาดเคืองบนจอเรดาร์คิดเองถามเองในใจ พื้นที่หน้าตัดของมิกสิบเจ็ดมีน้อยเพราะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแล้วทำไมสัญญาณภาพมันใหญ่นักวะ ยิ้มเครียดใน helmet แล้วตอบคำถามให้กับตัวเอง เพราะมิกบินเป็นฝูงสัญญาณสี่จุดรวมเป็นจุดเดียวเลยใหญ่ แผนการโจมตีกำลังจะเริ่มพอดีก็พอดีกับที่ลูกฝูงวิทยุเข้ามาเสียก่อน อัลฟาทำไมมิกไม่แยกฝูงอ่ะสงสัยเต็มใจเป็นเป้าไหวเดลต้าไม่ใช่มั้งผมว่ามีแผนไม่สนใจแผนอะไรซัดทั้งนั้นแหละเอ็งเอ็กโคฟ็อกทอดลดเพดานลงไปรอที่ ห้าพัน ยึดแนวซ้ายสองไมล์เต็มตลบหลังทราบอัลฟาจะทำไง กูจะดำลงไปจิกกระบาลมั่งเลยชาลีระวังขวาสูง สามพัน ออกขวาหนึ่งไมล์บราโวประกบขวากูไว้ไปพร้อมกันเราสองคน นาวากาศเอกเออร์ลิงแฟนทอมอัลฟานาวากาศเอกซันเรย์แฟนทอมบราโวสองปีศาจเวหาขณะนำฝูงส่งคันบังคับอย่างแรงโดยฝ่ายแรกดิ่งตรงเก้าสิบองศาฝ่ายหลังหักขวาสี่สิบห้าองศาพร้อมในเวลาเดียวกัน เครื่อง F สี่ ถลาปีกตาม control ชั่วแวบเดียวแล้วถูกดึงกลับให้ตรงแนวระยะเคียงทางข้างระหว่างแฟนทอมสองเครื่องไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรมองเห็นเงาทะมึนซึ่งกันและกันชัดเจน นาวากาศเอกคานีแฟนทอมชาลีเป็นเครื่องหมายเลขสามฉีกออกขวาเลยไปรอที่ระยะกำหนดเตรียม standby ด้วยความมั่นใจว่าในไม่ช้าหรืออีกไม่กี่วินาทีข้างหน้ามิกอย่างน้อยสองเครื่องจากจำนวนสี่ต้องแตกฝูงออกมาเข้าทางปืนหรือไม่ก็ไซด์ไวเดอร์จรวดอากาศสู่อากาศที่ปลายปีกแน่ ในขณะที่นาวากาศเอกแดนพอลแฟนทอมเดลต้านาวากาศเอกเดวิดแฟนทอมเอ็กโคนาวากาศโทแจ็คโคลัสแฟนทอมฟ็อกทอตหมายเลขสี่ ห้า หกเรียงตามลำดับพากันดึงเครื่องออกสายปักหัวดิ่งทำความเร็วลดเพดานบินเตรียมสกัดมิกที่ต้องแตกฝูงตามอย่างแฟนทอมเดลต้าทุกประการ สัญญาณคลื่นบนจอเรดาร์ชัดเจนยิ่งขึ้นตามลำดับเหลืออีกยี่สิบวินาทีระบบค้นหาเป้าหมายจะเริ่ม lock on target ผู้บังคับฝูงสั่งการทางวิทยุเป็นครั้งสุดท้าย บราโวไม่ต้องรอไม่ต้องเลือกเป้าหมายลงไปหาแม่งเลยแน่นอนอัลฟา เพดานบิน สามพัน ฟุตความเร็วสามร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงแฟนทอมสองเครื่องปักหัวดิ่งลงทำมุมยี่สิบห้าองศาทุกอย่างถือปฏิบัติเองโดยไม่ต้องนัดแนะกากบาทจุดเล็งจรวดไซไวเดอร์ขยับซ้ายขวาไปมาเล็กน้อยนักบินชั่วโมงสูงพยายามประคับประคองให้หยุดนิ่งทาบทับเป้าหมายตามสัญญาณคลื่นที่ถ่ายทอดมาจากจอเรดาร์ อีกเจ็ดวินาทีเมื่อเครื่องแจ้งเตือนการปล่อยอาวุธโชว์พลันเหตุการณ์ใหม่ก็เกิดขึ้น เฮ้ยบราโวอะไรอะมิกแตกฝูงเชียสก็อดแดม